ค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์คะโค้งสุดท้ายใช่ไหมคะ
ครับถูกต้องครับโค้งสุดท้ายแล้ว
โค้งสุดท้าย
ครับ แต่จะเน้นเนื้อมาให้
ค่ะ
ไม่เอาน้ำแล้วเอาเนื้ออย่างเดียวถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดเนาะ
โค้งสุดท้าย
อาจารย์ก็คัดหลายตลบเวลาจึงออกมาได้ลองแล้วก็อีก
ค่ะ
บนเอาบนเลยบน บนวิ่ง 3กับ0
บน วิ่ง3กับ0
ชอบทั้งสองตัวนะวงกลม3ไว้
วงกลม3นะคะ
คลิปที่แล้ว อาจารย์ให้วิ่ง
วิ่ง3ค่ะ
3ตัวเดียวเนาะ
ค่ะ
คลิปที่แล้ว แต่นี้3กับปูวิ่ง3ตัวเดียวแต่นี้กับปูเนี่ยต้องมาแล้ว2ตัวเนี่ยไม่รู้ว่า0จะเป็นหลักร้อยเลยหรือหลักหน่วยมันมีสองขยักแต่อาจารย์ถ้ามีเงินเนี่ย FC มีเงินก็โต๊ดคู่ไปเลย30มาอยู่แล้ว
อืมค่ะ
แต่หลักร้อยนี่ก็ต้องมาอยู่แล้วล่ะอาจารย์จะตั้งถูกเปล่าวัดดวงเราเนาะให้ FC สลับเอา
ค่ะ
ต่อไปก็จับคู่
ค่ะ
30
30
36
36
37
37
นี่แหละมี3ชุด
ค่ะ
นั่นน่ะชุดในดวงใจเลยของอาจารย์ชอบทั้ง3ชุดเนี่ยแต่ว่าจะ
อื ม
ใช้หลักถูกหรือเปล่าเนี่ยแต่อาจารย์ก็มั่นใจนะที่ให้นี่นะมั่นใจว่าหลักร้อยต้องเป็นแบบนี้แต่ว่ามันจะมาตามที่อาจารย์คำนวณหรือเปล่าแต่ว่ามันมาอยู่แล้ว
ค่ะ
มาอยู่แล้ววัดดวงไปเลย ชุดมาเยอะ630 3ตัว
3ตัว630
730
730
830
830จะเน้นตัวไหนคะ
830
830
ว่าสอง
ค่ะ
เน้นอาจารย์เน้นถ้า FC มีทุกเน้น630กับ830หลักร้อยอาจารย์ว่าจะเป็นคู่มันเนี่ยอาจารย์คิดว่าจะเป็นคู่ก็เลยให้
อืม หลักร้อยน่าจะเป็นคู่บอกค่ะอาจารย์
หน่วยดับบน
ค่ะ
ฮัลโหลดับ
ค่ะ
บน 8เดิมแหละดับบน 8
ค่ะ ค่ะ
หลักร้อยคิดว่าเป็นคู่วันเนี่ยแต่ว่า
ค่ะ
730เนี่ยเป็นตัวเก่งตามสูตรเนาะ
ค่ะ
ก็มีแค่นี้แหละข้อมูลบน มีเงิน FC มีเงินก็ตัวคู่ไปเขาศูนย์มาอยู่แล้วหลักร้อยอาจารย์ก็คิดว่าไม่งวดเนี้ยไม่โดนโต๊ะก็ตรงตรงแน่นอนให้ FC วัดดวงดูเสี่ยงดวงดูเนาะคัดแล้วคัดอีกจึงออกมาแบบนี้กาทอนหลายชุดแล้ว
ค่ะ
<laughs> เหลือ 3ชุดเนาะก็หมดแล้วจะขออวยพรได้โชคดีต่อไปก็เป็นล่าง
<laughs> ค่ะ
ต่อไปล่าง
ล่าง
วิ่ง9วิ่ง9กับ0
วิ่ง9กับ0
แล้วมี6กับ7เนาะแต่อาจารย์ชอบ7นะให้ขีดเส้นใต้7ไว้น้องวันที่แล้ววันนี้มี9กับ0
ค่ะ
เนี่ยล่างมี วงกลม9ไว้วงกลม9 แต่0ก็ชอบทั้ง2ตัวน่ะวิ่ง2ตัวน่ะไม่เสียตังค์มีแต่ได้กับได้แต่
วงกลม 9
FC ชอบเนาะ
ค่ะ
มีแต่ได้กับได้ ขอมีทุนก็วิ่งแค่2ตัววิ่งพันได้อยู่แล้วไม่ขาดทุนอยู่แล้วตัวละ500เนาะ
ค่ะ
ต่อไปเป็นคู่จับคู่ครับจับ คู่
ค่ะ
92
92
93
93
02
02
2
ค่ะ02
203
03
มีแค่นี้แหละ4ชุดอาจารย์ชอบ93กับ03นะ ชอบ
อืม
93กับ03
93กับ03นะคะ
ชอบ2ชุดนี่แหละ
ค่ะ
อาจารย์ว่าคิดว่ามันต้องกลับด้วยนะFC จะกลับก็กลับเพราะว่าเลขมัน ไม่แน่นอนเนาะ จะเสียเวลาเหมือนว่าที่แล้วอ่ะ17เอา71อาจารย์ก็ มันจะ ที่ไหนได้เอา71ซื้อ7ซื้อ 17เอา71ไม่กลับนะกลับไปด้วยเนาะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ส่วนดับล่างนี่อาจารย์ก็ให้ไปเหมือนเดิมแหละ15 1กับ5ดับล่าง
ดับล่าง
1กับ5
1กับ5
แถมมีตัวมี6ก็ได้มี6ล่างมี6อยู่ที่จะมาไหม นะถ้าตรงกับไม่ตรงกับใจ
ดับ
FC ก็เล่นไปก็ลดต้นทุนหน่อยแต่ให้3ตัวนะ1
ค่ะ
5 6เนี้ยดูดิจะมาไหมวันที่แล้วก็ไม่มานะ นั่นเนี่ยอาจารย์วันที่แล้วอาจารย์ก็ให้ ไปก็เพิ่งมาวันที่แล้วอะ วันที่แล้วก็ให้ไป2ให้9 2กับ9ไม่มา
ค่ะ
งวดนี้15 15นี่เป็นตัวหลักนะไม่มาแน่นอน15เนี่ยล่างเนาะเลขดับที่อาจารย์ให้งวดนี้นะ
ดับ โอ้ค่ะค่ะอาจารย์
เนี่ยเลข6นี่เป็นตัวแถม ไม่ตรงกับใจ FC ก็ลงทุนน้อยหน่อยก็มีแค่นี้แหละข้อมูลทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ ค่ะขออนุญาตทบทวนตัวเลขอาจารย์นะคะ
ครับผม
จ้าตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของอาจารย์นะคะ อาจารย์ ให้บน วิ่งบนที่3กับ0นะคะ อาจารย์ให้วงกลมที่3นะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็อาจารย์จับคู่ให้30
ครับ
36 37 30 36 37นะคะ3ตัวบน
ครับ ครับผม
630 730 830อาจารย์ให้เน้นที่830รองลงมาก็คือ630แล้วก็
ครับ
730เนาะอาจารย์เนาะ ดับบนอาจารย์บอกว่าดับ8แน่นอนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ถูกต้องครับงวดที่แล้วดับ
เมื่อที่แล้วก็ดับอยู่
ก็เห็นหลายสำนัก
ค่ะ
งวดที่แล้วเห็นหลายสำนักนะเอา5นะแล้วอาจารย์ก็โอ้
<laughs>
ดอกอาจารย์ไปเลยเอา5 5 0 5เลยโอ้ย5 5ส่วนใครส่วนมันนะไม่ว่ากันโอเคงวดนี้อาจารย์บอกนะ10หน่วยนะหลักร้อยไม่เกี่ยว
ค่ะค่ะ ค่ะ ส่วนล่างอาจารย์ให้วิ่งที่9กับ0นะคะอาจารย์ให้เน้นที่9
ถูกต้องครับ
ค่ะจับคู่มี92 93 02 03อาจารย์ให้เน้นที่93กับ03นะคะอาจารย์ ดับล่าง1 กับ 5แถมมาอีกตัวหนึ่งก็คือ6นะคะ
ครับ ถูกต้อง ครับผม
ค่ะอาจารย์มีอะไรจะฝากถึง FC ไหมคะ
จะขอให้ FC วัดดวงดูครับวัดดวงดูสักงวดเด้ห้ามไม่ถูกก็อาจารย์ก็ขอรับผิดเพราะว่ากองแล้วกองอีกกันแล้วกันอีกก็จะออกมานี่นะอาจารย์ก็มั่นใจ 99% นะทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
ขอให้ไปแล้วกันส่วน 3ตัวก็สลับ
ค่ะ
ก็ขออวยพรให้โชคดีกันครับมีแค่นี้แหละจากใจ
ค่ะ
โชคดีครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะขออาจารย์สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ